ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ตอนนี้เสื้อของพี่แน็กนะคะได้ขายหมดแล้วนะคะ
ทำไมวะ
กำลังจะเติมตะกร้านะ
ไหนโยนใหม่ดิ
เดี๋ยวนะ
ไม่เข้าใจ
โอ้
กามินไม่เข้าใจแล้ว
ไม่เข้าใจ
เขาทำ อะไรกัน
Every day, every day กิน 아, 더! 도이 도이.
Yeah.
กามิน เบสกดไม่ทัน เบสทำไมหัวไม่ไววะ เอาใหม่ให้โอกาสอีกทีนึงกามิน
ไม่มีสาม แป๊บนึง
Best,
อ่ะ
best.
มา พร้อม
Look at me.
เอาเป็นว่าสินค้าวันนี้เนี่ยผมต้องขอบคุณ
ไม่ได้ no ไม่ได้
อ่ะ วันนี้พี่เปิ้ลนอกจากเสื้อยืดเอ้ยเสื้อนอนสวยๆเนี่ยไม่ได้ใส่นอนอย่างเดียวใส่ไปเที่ยวทะเลก็ได้นะฮะ
ใช่
ใส่เงี้ยปุ๊บดูน่ารักเลยดูเป็นครอบครัวเดียวกันเลยที่สำคัญนะครับผมนอกจากนี้เรามีอันนี้ด้วย อันนี้คืออะไรครับผมอยากทราบ
อันนั้นเป็น
สเปรย์กันยุงค่ะ
สเปรย์
สเปรย์กันยุง
อย่าฉีดหน้าเรา
ไปฉีดได้นะคะ
กินนี่ใช่เลยเป็นสเปรย์ไล่ยุงนะครับผมสูตรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กินไม่ฉุนหอมตะไคร้ต้องบอกว่าในผลิตภัณฑ์สเปรย์ที่ผมชอบสำหรับการไล่ไล่ยุงเนี่ยผมชอบที่สุดคือกลิ่นตะไคร้พี่เชื่อป่ะ
ตัวนี้ได้อันนี้ไปด้วยค่ะน้องแน็กมันได้คู่ค่ะได้คู่
อ้าวไม่มีใครฟังกูเลย คือ ต้องบอกว่าสเปรย์ตะไคร้เนี่ยสำหรับผมในเวลาออกไปออกไปไปหาปลาหากบหาเขียดนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่ากลิ่นตะไคร้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ธรรมชาติสุดของผมแล้วแล้วคือว่าเวลาเราฉีดแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคือกลิ่นธรรมชาติอะพี่เปิ้ลแล้วตัวนี้คือธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา
สองร้อยยี่สิบห้าบาท
ได้สองอย่างค่ะ
ได้สองอย่างได้อะไรบ้าง
นั่นแหละกล่องนั้นเลยค่ะ
แผ่นแปะ
กล่องนี้เป็นแผ่นแปะไล่ยุง
ใช่ค่ะ
แผ่นแปะไล่ยุงสติกเกอร์
mosquito ใช่ป่ะ
จะเป็นลายน่ารักอย่าง
อ่ะอ่ะ
mosquito
mosquito ยุงออกเสียงไงนะ
อาเธอร์อาเธอร์อาเธอร์โชว์แผ่นดิลูก
ชอบแผ่นแปะ
อาเธอร์โชว์แผ่นแปะให้
mosquito
อ่าลายจะน่ารัก
เพื่อนๆดู ว่ามันมีลาย
อธิบายให้เขาฟังแบบแบบช่ำชองเลยไอหลานน้อย
ช่ำชอง
อ่ะ
ทุกคน อันนี้คือสติกเกอร์ไล่ยุง
เสื้อหายครับผมเสื้อหาย
เราจะแปะบนสิ่งของก็ได้
กำลังเติม
เราจะแปะบนตัวเราก็ได้ ให้ยุงหนีไปที่อื่น
ผมอยากทราบว่า
แปะบนเสื้อผ้าได้ไหมคะ
ตะกร้าปิวเพราะอะไรครับ
ได้
เราจะได้ปรับปรุง โอเคก็คือว่าตัวนี้เนี่ยคือจริงๆเนี่ยสามารถ กลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมตัวนี้ปลอดภัยสำหรับเด็กแน่นอนนะสำคัญคือแปะแปะแล้วคือแปะแล้วสามารถยุงบินหนี
ใช่ยุงมันจะไม่ชอบกลิ่นนี้อะไรอย่างเงี้ย
ปกป้อง ยาวนานถึงแปดชั่วโมงโอ้โหสุดยอด ตกใจนึกว่าลูกโป่งผมกลัวลูกโป่ง
แต่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำร้ายลูกน้อย
ข้อดีของสารสกัดธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปลอดภัยต่อทุกคนแน่นอนแล้วก็สำหรับคือผลิตภัณฑ์ที่เรามาวันนี้
ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะน้องแน็ก
คือใครที่เป็นขี้แพ้แบบผมเนี่ยคือหน้าลอกแพ้นู่นแพ้นี่ง่ายเนี่ยเราใช้ผลิตภัณฑ์ของที่นี่ได้เลยหลายคนรู้อยู่แล้วว่าผลิตภัณฑ์ของนี้ชื่ออะไรครับอาเธอร์
ชื่ออัลฟอนส์ครับ
ยี่ห้อนี้ทุกคนหลายคนหลายคนรู้จักอยู่แล้วแล้วก็เป็นสินค้าที่แบบว่าได้มาตรฐานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญผมขอมาย้ำนิดหน่อยเพราะเนี้ยอันเนี้ยวันนี้ถือว่าราคาถูกมาก
ราคาน่ารักมากเพื่อนๆ
สามซองเนี้ยซองเบิ่มเฮิมเลยนะเพื่อนๆอันนี้คือใหญ่มากสามซองเนี่ยตกแค่หนึ่งร้อยบาทสำหรับใครที่ใช้
น้องแน็กโชว์หน่อยมันเป็นแบบปักแป๊กเปิดด้วย
อ่ะ
อ่าเปิดแล้วแบบ
คือใครใครใช้พวกนี้เป็นประจำอ่ะบอกเลยว่า ว่าว่ามันคุ้มมากเนี่ย big ป่ะ
Baby, baby.
very big ป่ะ you know หนึ่งสองสามหนึ่งร้อยบาท one hundred ถูกมาก
ตัวนี้เป็นสูตรน้ำแร่บริสุทธิ์นะคะสำหรับเด็กแรกเกิดเลยนะคะตั้งแต่เด็กแรกเกิดใช้ได้เลย
ทุกคน ใช้ได้เลย
เกิดปุ๊บใช้ปั๊บ
ใช้เลยไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีสารเคมี
ลูกนี้เนี่ยลูก
โอ้ย
Sorry, sorry, sorry,
ลูกนี้นี่เราเอาไปเบ
sorry, sorry.
baby chicken เนี่ยกูดเลย
โอ้ baby chicken, my baby.
คือ สำหรับ ลูกน้อยที่เพิ่งเกิดมาเกิดปุ๊บเราใช้เช็ดตัวได้เลย
ใช้ได้เลยสำหรับเด็กแรกเกิดเลยค่ะ
เจ้าจอร์จ
ทำจากน้ำแร่บริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เขาเหลือไว้ทำไมจุดหนึ่งอะพี่
ก็ให้ถามไง
อ๋อโอเค ได้สามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวนะครับผมอ้าวทำไมผมให้คน่
ใช
นอกครอบครัวใช้ไม่ได้เหรอ ใช้ได้ทุกคน
เอามาเอามาให้พี่ใช้ก็ได้ซื้อน้องแน็กซื้อเอามาให้พี่ใช้ใช่
ใช้ได้ทั้งคนในครอบครัวและเพื่อนๆคนวัยทำงานวัยรุ่นผู้ใหญ่เด็กผู้สูงวัยใช้ได้หมดคุ้มค่าคุ้มราคาแต่ผมบอกให้จริงๆว่าใครหลายคนก็ไม่ค่อยใช้แบบนี้แต่ผมบอกว่าถ้าใครใช้วันนี้เพื่อนๆคิดดูสามซอง big big แบบเนี้ยหนึ่ง
ปกติพี่ไม่ใช้นะเพราะว่ามันแพง
ร้อยบาท ปกติพี่เปิ้ลไม่ใช้เพราะมันแพงอ่า
แพงแต่ว่าพี่เปิ้ลอยากใช้แต่ไม่ใช้เพราะว่ามันแพง
อ่าอ่า
หมายถึงว่าแบบว่ามันราคาสูงเราก็แบบ
อ่ะใช่แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือสามชิ้นสมมุติว่าหนึ่งร้อยบาทเหลือเพียงแค่สามสิบเท่าไหร่ต่ออันนะ
อืมใช่ สามสิบสามบาท
สามสิบสามจุด เออนั่นน่ะ
สามสาม
ถูกมากเพื่อนๆถูกแน่นอนผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยชอบและสั่งแน่นอนเพราะว่ามันคุ้มคุณเอาไปเช็ดมือเช็ดโต๊ะเช็ดลูกน้อยได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างลูกหมงลูกหมาหมาของคุณก็ได้เด็กๆก็ได้ได้หมดเลย
ราคาเดียวกัน น้องแน็กอันนี้ห่อเล็กนะคะราคาเดียวกันแพ็คละร้อยเหมือนกัน
อันนี้ อ่ะอันนี้ผมเชื่อว่าทีมงานก็ซื้อเองอันนี้
เดี๋ยวได้ไง
อันนี้หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทผมบอกให้เลยเพื่อนๆเพื่อนๆช่วยพิมพ์บอกเผื่อคนที่ไม่รู้หน่อยว่ากระดาษไอไอ ที่ไอกระดาษเปียกแบบนี้มันดีจริงๆนะ
ไม่ไม่ราคาเต็มมันสองสี่ห้าค่ะแต่ว่ามันจะลดเหลือแค่ร้อยเดียว
ร้อยเดียวและที่สำคัญอันนี้ยี่ห้ออย่างดีนะครับเพื่อนๆหนึ่ง
ร้อยเดียวเท่านั้น
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดห่อเล็กห่อเล็กดียังไงพกพาง่ายไหนกามินยู
ยังมีอยู่ไหน
อันนี้พกพาง่าย
อ่ะ
because small
Small.
you พกพาไปไหนก็ได้
Yes.
ส่วน
My wallet, my กระเป๋า
เออ my กระเป๋า my wallet ได้หมดเลย
Yes. Every day, every day.
คุณใส่กระเป๋าตังค์ได้ด้วยเหรอ
ได้
ไหนพี่เปิ้ลลองเอากระเป๋าตังค์มาดิ
เอากระเป๋ากระเป๋าอะกระเป๋าสะพาย
อ่าคือใส่กระเป๋าสะพายใส่กระเป๋าอะไรได้หมดเลย เออ
คุณมากมาก
ไม่ได้ไม่ได้ใส่ได้อันเดียวนะผมจะบอกให้
เพื่อนๆราคาเนี้ยมันมีเฉพาะในไลฟ์นะคะ แล้วมีจำนวนจำกัดนะคะ เดี๋ยวถ้าหมดแล้วอ่ะจะไม่ได้โปรนี้ใครซื้อได้ซื้อเลยนะ
พิเศษสุดๆเลยนะคะเฉพาะไลน์นี้นะ หนึ่งห่อจะมีหกสิบแผ่นนะคะ
ซื้อไปไม่ได้
คุ้มค่ามากๆหกสิบแผ่น นี่เลย
Hi, Ibrahim Smash Mete.
嘿，什么的好厉害！
โอ้น่าเป็นเซนติเมตร
ทำไมพี่ซื้อ
วายวะโนชิเป้
ทำไมสองอันเหลือ
อ่ะขายของดิเฮ้ยนี่วันนี้งานเองอ่ะเออ
โอเคโอเค
ขายของขายของ
นี่นะครับทิชชู่เปียกใช้ดี
เพื่อนๆพี่เปิ้ลน่ะซื้อเนี่ยกดสองอันน่ะเหลือแค่แปดสิบบาทเองนะ
ชุ่มฉ่ำ
เพราะว่าได้โค้ดส่วนลดจาก TikTok
ลองลอง นะต้องเก็บโค้ดส่วนลดด้วยนะคะ โค้ดส่วนลดที่ที่ที่เราขอ TikTok มาให้
พี่เธอพี่เธอเพิ่มเสียงหน่อยพี่เธอต้องเสียงดังหน่อย
โอเค ได้
อ่ะพี่เธอขายของเลย
วันนี้โค้ดเยอะนะคะ เพื่อนๆเก็บโค้ดกันก่อนนะ
นี่นะ นี่นะทุกคนทิชชู่เปียกใช้ดีมาก
เด็กใช้ได้ไหมคะ
ซื้อเยอะๆนะครับ
พี่เธอพี่เธอต้อง
ใช้เยอะได้ทั้งผู้ใหญ่
ต้องพูดไปเรื่อยแบบห้ามหยุดเด็ดขาดขายอันเล็กเสร็จปุ๊บขายอันใหญ่สลับกันเลยมาต่อ
โอเค มีอันเล็กและอันใหญ่นะครับ
ก็เร็วไปก็พูดถึงก่อนว่าอันเล็กมันดียังไงเด็กก็พกพาได้อะ
อันเล็กมันดีมากนะครับ เด็กก็พกพาได้
อย่าไปเรียกมันสิสิ่งของเขาอุตส่าห์จ้างเราเรียกว่าทิชชู่เปียกของเขาดีจริงๆ
โอเค ก็คือ ก็คือทิชชู่เปียกของเขาดีมากๆเลยนะครับ
อาเธอร์เนี่ยพกพาไปโรงเรียนได้ด้วย
ใช่อาเธอร์พกพาไปโรงเรียนได้ด้วย
เวลาพอมือสกปรกหรืออะไรปุ๊บแล้วเธออาเธอร์ทำอะไรของหกปุ๊บสามารถเช็ดทั้งโต๊ะเช็ดทั้งอะไรได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ใช่ เช็ดมือได้ด้วย
อ่า
เช็ดมือ
พอเช็ดมือเสร็จปุ๊บให้อเฟคชั่นเคนสโมโตเต
Yes, 有了好，有了好。
เอา โอ้โหผมในการนี้มันนะ
好，好，
เฮ้ย
그만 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 stop stop.
ไอ้มันโยนมาก่อนนะ
ขายขายเซตนี้เลยไหม
เช็ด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 
อ่ะแล้วพอข้าออกไปพวกเองก็จะเงียบแบบนี้เลยเหรอโอ้โหอันใหญ่เนี่ยคือคุ้มค่าสามชิ้น
ใช่อันเล็กก็คุ้มค่า
อันอันใหญ่เนี่ยคือสามห่อหนึ่งร้อยคุ้มมากใครที่เคยใช้อยู่ผมบอกว่าไม่ต้องคิดในการกดเลยกดไปตุนตุนตุนได้เลยพอตุนเยอะๆส่งฟรีด้วยและที่สำคัญนะครับเล็กแบบนี้นะครับผมไม่ใช่สกอตไบรท์นะครับที่เพื่อนๆดูอยู่อันนี้คือนี่เลย วิทอะไรอะไรเลยทิชชู่อังกฤษเซอะไรนะ
Wet tissue.
อ่าก็คือเป็นทิชชู่เปียกนั่นเองคือเพื่อนๆเนี่ยเอาเช็ดได้หลายๆอย่างแล้วห่อเล็กเนี่ยคือพกพาไปไหนก็ได้
สำหรับเด็กแรกแรกเกิดได้เลยนะคะ
สำหรับเด็กแรกเกิดเนี่ยคือพกไปใช้ได้เลย
ใช่ ใช่
เขาเป็นน้ำแร่นะคะ
เขามีการทดสอบแล้วนะคะว่าปลอดภัยจากสารเคมีต่างๆนะคะ
ที่สำคัญนะครับผมผสมน้ำแร่เนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้า
จริงๆคุณมาก
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเนี่ยเหลืออีกหนึ่งบาทนั่นแหละเออ
ทุกคน
ตัวนี้
คุ้มมากๆครับ
โอ้
ซื้อเยอะๆครับทุกคน
อ๋ออาเธอเก่งมากอังพองแบรนด์อังพองปาริตาพันที่ดีต่อผิวแต่ยังดีต่อโลกของเราด้วย
ขอขออนุญาตกล้องกล้องกว้างขึ้นได้ไหมกล้องกว้างขึ้น
ดีต่อผิวดีต่อโลกดีต่อใจ
อ่า เสื้อมีอีกไหมมีคนถามหาเสื้อ
เสื้อหมดนะ คะเติมตะกร้าให้หน่อยค่ะ
Body wash and shampoo
รอสักครู่แต่ผมจะบอกให้ก่อนว่า
จริงๆน่ารักทุกคน
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้แชมพู and body wash
พี่เปิ้ลอันนี้แชมพู and
ใช่เป็น
and and size big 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 big
body wash ค่ะแชมพู
เขามาเป็น
and body wash
เซตค่ะพี่แน็กนี่เลย
มาเป็นเซต
มาเป็นเซ็ต
เซตนี้ เซตนี้ดียังไงบ้าง
นี่ sun cream
จะบอกว่าเซตนี้ได้ ห้า ชิ้นเลยนะคะ แล้วก็จะแถมกระเป๋าแล้วก็ห่วงยางไปด้วยอาเธอร์โชว์ห่วงยางหน่อยครับ
อันนี้อันนี้ มูจิส มูจิสเปรย์
ห่วงยางสีแดง
โอเค
โมกิโมกิโมจิ
ฝั่งนู้นลูก
โมกี้ภาษาเกาหลีเนี่ยแปลว่ายุง ถ้าภาษาไทยแปลว่ายุงภาษาเกาหลีแปลว่าโมกี้โมกี้
โมกิโมกิ
โมกี้โมกี้เวลาถ้ากามินบอกโมกี้โมกี้กัดก็คือยุงกัดนะ
นี่
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ